อ่ะนี่ครับผมกะประมาณเกือบสามทุ่มแล้วนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงสนูก่อนนอนครับผม พลาสติกใบขัดนะครับ อ่ะ เป็นระยะสามร้อยเมตรนะครับสามร้อยกว่าเมตรครับผม เชือกประมาณสามในครึ่งนะครับตามตลาดนัดครับผม เชือกเขียวนะครับ ก่อนนอนครับผมเกือบเกือบสามทุ่มแล้วนะครับ พลาสติกใบขัดครับผมหาซื้อได้ทั่วไปนะครับตามร้านค้าออนไลน์ครับผม ต้องขัดต้องปรับต้องแต่งครับผมเสียง ถึงยังออกนะครับอ่ะเดี๋ยวฟังกันต่อเลยครับผม กะวัดให้พี่ๆน้องๆได้ฟังเลยนะครับจากจุดมัดเลยนะครับ จากจุดมัดเลยครับผมระยะสามร้อยกว่าเมตรนะครับโมเมนต์ใกล้ๆครับผม กะ เสียงกะ แล้วแต่จะพิจารณาเอานะครับ สิบอกว่าดังดีก็บ่ได้ครับผมกะ แล้วแต่มักครับผมมันมีหลายสูตรหลายขนาดนะครับสนู กะตามใจเลยครับผมแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบนะครับ อ่ะฟังกันต่อครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะประมาณนี้แล้วผม กะก่อนนอนแล้วนะครับ ประมาณสามทุ่มแล้วครับผม ประมาณสามทุ่มแล้วนะครับ กะล้มกะ ถือว่าดีอยู่นะครับล้มบุญครับผมอ่ะให้เบื้องจากเชือกนะครับ นี่ครับผมก็ถือว่าล้มเสมอล้มนิ่งครับผมบ่ถือว่าแห้งนะครับ อยู่ในระดับแบบ เริ่มต้นเลยครับผมเริ่มต้นของล้มบุญเลยนะครับนี่ ถ้าแบบกลางๆจะตึงกว่านี้ครับผม ถ้าแห้งนี่ไม่ต้องสืบครับผมปลายไม่ล้มพัด แน่นอนครับผม อ่ะ ก็เหมือนเดิมครับผม ถ้าชอบก็ขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม อนุรักษ์ให้คงอยู่สืบสานให้มีต่อๆไปครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ